สวัสดีค่ะ พบกับรุ้งพาลุย Channel นะคะ เซลล์สวยๆไม่มีนะคะ มีแต่เซลล์ใจดีค่ะ ที่ฟอร์ดนะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ ฝากติดตามช่องนะคะ กด Subscribe นะคะ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะคะ วันนี้จะพามาพบกับนี่นะคะ Raptor V6 ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันเลยค่ะ พายเปิด มาค่ะ วันนี้ก็จะรีวิวรอบคัน Raptor V6 Twin Turbo ของเรานะคะ เครื่องยนต์ 3.0 นะคะ 397 แรงม้านะคะ โอ้โห ดุดันมากๆ ไม่เกรงใจใคร อันนี้ลุงต้องบอกเลย ลุงจะถือนะคะ สเปครถนะคะ นี่นะคะ รุ่น Raptor นะคะ อ่านให้ฟังเลยนะคะ บอกเลยอันนี้คือสารภาพเลยนะคะ ว่าอ่านตามสเปครถเลยนะคะ คือข้อมูลที่ลูกค้าได้ไม่มั่วแน่นอนนะคะ แล้วก็เป๊ะแน่นอนนะคะ เดี๋ยวลุงจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะคะ EcoBoost นะคะ เทอร์โบคู่นะคะ กำลังสูงสุด 397 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 583 นิวตันเมตรนะคะ เกียร์ 10 สปีดอัตโนมัตินะคะ ความกว้างนะคะ 2.0 เมตรนะคะ อันนี้แล้วก็ความยาวนะคะ 5.3 เมตรนะคะ แล้วก็สูงจากพื้นนะคะ 1.9 เมตรนะคะ ระบบเบรกนะคะ เป็นดิสเบรก 4 ล้อนะคะ พร้อมครีบระบายความร้อนนะคะ ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วนะคะ เดี๋ยวลุงจะพาไปชมนะคะไปดูยางก่อนเลยนะคะ ยางเป็น BF Goodrich นะคะ ที่มีความหนาพิเศษ 10 ชั้นนะคะ เหมือนผ้าใบ 10 ชั้นประมาณนี้นะคะ สามารถวิ่งได้ระยะยาวมากกว่า 100,000 กิโล เยอะอยู่นะคะ ก็คือตลอดการใช้งานรถเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นแม็กลายนี้เลยนะคะ เป็นล้ออัลลอย 17 นิ้ว ซีรีส์ยางจะเป็น 285 นะคะ แล้วก็ พับ 70 R17 อย่างที่เห็นเลยนะคะ พร้อมลุยพร้อมตะกุยนะคะ ไปกับ Ford เลยนะคะ ตัวนี้ ต่อนะคะ แล้วก็ระบบเฟืองท้ายหน้าหลังเป็นแบบ diff lock นะคะ diff lock ไฟฟ้าหน้าหลังเลย ไปนี่คือระบบนะคะ ยังพูดไม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะมี Active Grille Shutter นะคะ ระบบช่วยลดแรงดันอากาศนะคะ ภายในห้องโดยสารขณะออกตัวด้วยความเร็วสูงนั่นเองนะคะนี่ลุงต้องบอกเลยว่า อย่างที่บอกนะคะ อ่านตาม spec sheet นะ มันค่อนข้างจะแน่นนะคะนะคะ แล้วก็อะไรอีกต่อไป diff lock พูดไปแล้ว diff lock มีเฉพาะในรุ่น V6 นะคะเครื่อง 2.0 ดีเซลยังไม่มีเนาะ ระบบไฟหน้า Matrix LED นะคะ ปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะคะ ป้องกันไฟแยงตานะคะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้นั่นเองนะคะ ไฟ daytime หรือว่าไฟวิ่งกลางวันนะคะ แล้วก็ไฟท้ายแบบ LED นะคะ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่ะ ไฟตัดหมอกแบบ LED นะคะ กระจกมองข้างปรับพับด้วยไฟฟ้านี่นะคะ อันนี้เราค่อยๆไปนะ เพราะว่าอันนี้ลุงค่อนข้างที่จะมาทำให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถนะคะ เวลาเราเปิดประตูนะคะ เจอแน่นอนนะคะ ไฟด้านข้างตัวรถนะคะ จอดในที่มืดในที่อะไรเงี้ยมองเห็นรถได้ชัดเจนนะคะ หรือเรากดปลดล็อกรถนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างทันทีนะคะ ตัวถังนะคะ ขยายกว้างพิเศษเลยนะคะ บันไดข้างนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบฟอนต์หล่อขึ้นรูปนะคะ ตัวนี้ก็คือทำมาเป็นพิเศษเฉพาะรุ่น Raptor เท่านั้นนะคะ เป็นแบบอลูมิเนียม พ่นผิวกันลื่นเป็นแบบสีดำนี่นะคะ อธิบายไปด้วยนะคะ ตอนนี้มีเฉพาะ Raptor อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ก็จะมีโลโก้ให้ ปั๊มลงไป Raptor นะคะ พื้นปูท้ายกระบะเดี๋ยวตามไปดูทีละจุดเลยนะคะ เดี๋ยวลุงเปิดให้ฝาท้ายเป็นแบบ Easy Lift นะคะ หรือว่าฝาท้ายผ่อนแรงนั่นเองเนาะ อันนี้ดู อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็คือท้ายกระบะ liner ของเรานั่นเองเนาะ มีช่องชาร์จไฟให้ 2 ช่อง เห็นไหมคะ แบบ 12 โวลต์และ 230 โวลต์นะคะ ใช้ตามกำลังนะคะ อย่าใช้เกินกว่านี้นะ ฝาท้ายผ่อนแรงลุงบอกไปแล้วเนาะ การกระแทกใต้ท้องรถ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าจะมีกันแคลงให้ 1 ชิ้นนะคะ แต่ใต้ท้องรถก็จะมีกันกระแทกให้ อันนี้คือการแคลงนะคะ วัสดุสีโครเมียมที่ลุงถ่ายไปนะ ซูมไปให้ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ในเรื่องของหน้าจอแล้วก็ระบบภายในกัน ลุงจะไล่ตามนี่เลยนะคะ เอกสารตรงนี้เลยนะคะ ก็คือให้ดูเป็นจุดนะคะ ใครที่อยากได้ข้อมูลแน่นๆ เป๊ะๆดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ลุงอ่านตามสเปคนะคะ ย้ำอีกรอบนึงนะคะ ปกติลุงจะพูดตามที่เห็นนะไปค่ะ หน้าจอในรุ่นของ Raptor จะเป็น 12.4 นิ้วนะคะ กุญแจรีโมทอัจฉริยะพร้อมปุ่มกดสตาร์ทนี่นะคะ Push Start นั่นเอง Start Stop อยู่ตรงขวามือนะคะ ของพวงมาลัยนั่นเองนะคะ แท่นชาร์จไร้สายนะคะนี่นะคะ หรือว่า Wireless Charger นั่นเองนะคะ นี่มีให้นะคะ แล้วก็กระจกนะกระจกด้านบนนะคะ ตัวนี้ปรับลดแสงสะท้อนจากรถคันหลังนะคะ แสงไฟที่แยงตาจากรถคันหลังนะคะ ปรับลดได้นะคะ แล้วก็ช่องเสียบ USB ให้ 1 ช่องนะคะ หรือตรงนี้เอาไว้ใส่แบบว่าเขาเรียกอะไร กล้องบันทึกภาพนะคะ จะได้ไม่ต่อสายยาวๆเนาะ ต่อไปนะคะ ช่องชาร์จไฟนะคะ นี่นะคะ ช่องชาร์จไฟ ช่องต่อไฟนะคะ อยู่นี่ช่องต่อไฟอยู่ด้านบนนี่นะคะ มีให้ครบเลยนะคะ ก็อันนี้เขาก็จะเรียกว่าช่องต่อไฟนั่นเองนะคะ แบบ 12 โวลต์ 230 โวลต์นั่นแหละ ก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะเอาไปใช้งานแบบไหน บางคนก็ต่อแบบเขาเรียกอะไรนะ แหลกหลังคานะคะ ที่แบบใช้แบบไฟสปอตไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องต่อเนาะ ระบบอัตโนมัตินะคะ ปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวานะคะ หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนมือสัมผัสเลยนะคะ แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางนะคะ เบาะหนังสังเคราะห์นะคะ ตัวนี้ปั๊ม Ranger ลงไป เอ้ย Raptor นะคะ โอเค อันนี้ลุงแจ้งไปหมดแล้วนะคะ หน้าจอเป็นแบบ Sync 4A นะคะ สามารถโหลด Ford Pass เชื่อมต่อผ่านมือถือนะคะ สั่งงานผ่านมือถือไม่ว่าจะเช็คพิกัดรถนะคะ หรือว่านัดหมายเข้าศูนย์บริการนะคะ สตาร์ทรถวอร์มเครื่องนะคะ จะอยู่ในระยะไกลที่มีอินเทอร์เน็ตสามารถวอร์มเครื่องได้เลยนะคะ ตัวนี้ลุงจะพูดตามที่เห็นแล้วนะต่อไปนะคะ ตัวนี้ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 100%นะคะ ซ้ายมือก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ ช่วยล็อกความเร็วนะคะ ตามรถคันหน้านะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นพวงมาลัย multi ที่ควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะแจ้งผลการใช้งานนะคะ ระบบ ต่อไปนะคะ ช่องต่อ USB ในรถนะคะ จะมีทั้งหมด 4 จุดนะคะ มีตรงไหนบ้างนะคะ นี่นะคะ ด้านนี่นะคะ เปิดฝาเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีนะคะ เปิดจุดเข้าไป แล้วก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ลิ้นชักนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ต่อไปสีลุงแจ้งไปแล้วนะคะว่ามี 4 สีเนาะนี่นะคะ ระบบเสียงนะคะ B&O นะคะลำโพง 10 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่มีทั้งหมด 7 โหมดนะคะ อันนี้ดูได้เลยนะคะ เสียงท่อก็ปรับได้ใครจะอยากได้โหมดแบบมาฮาบาฮาก็จัดไปนะคะ ก็จะเป็นท่อคู่นะคะ ด้านหลังเฉพาะรุ่น V6 นะคะ ที่ลุงถ่ายอยู่นี้เป็น V6 นะคะ ระบบนำทาง Navigation นะคะระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ถุงลมนิรภัย 7 จุด คู่หน้าด้านข้างม่านถุงลม แล้วก็บริเวณหัวเข่านะคะ ช่วยแจ้งเตือนนะคะ ระยะจอดด้านหน้าด้านท้ายนะคะ หัวเกียร์เป็นแบบ e-shifter นี่แหละนะคะ ช่วยระบบ ช่วยจอดนะคะนี่นะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่เป็น 4 low 4 high นะคะ เป็นแบบ part time นะคะ แล้วก็ auto นะคะ start stop มีไปไหนทางนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้าช่องวางแก้ว 2 ช่องนะคะ อันนี้คือการตกแต่งภายในนะคะ จะเป็นโทนสีดำส้มนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ คอนโซลหน้าทุกอย่างนะคะ จะมาลักษณะนี้หมดเลยนะคะ อ่ะต่อไปนะคะในเรื่องของระบบนะคะ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะคะ กระจายแรงเบรก EBD นะคะ แล้วก็ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP นะคะ แล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ Traction Control นั่นเองนะคะ พร้อมกับระบบ Electric Brake Booster นะมาครบเลยนะคะ ระบบช่วยการออกตัวนะคะ ทางลาดชัน ป้องกันรถพลิกคว่ำนะคะ ROM นะคะแล้วก็เวลาลงจากเขาก็จะมีระบบนะคะ HDC นะคะ หมดหรือยังยังนะคะ นี่ยังมีตรงนี้อีกนะคะ นี่ระบบควบคุมความเร็วที่ลุงแจ้งไปแล้วนะคะ Stop and Go เมื่อกี้นะคะ ก็คือควบคุมตามรถคันหน้านะคะ ความเร็วนะ ไปแจ้งไปแล้วนะคะ กล้อง 360 องศานะคะมา ตัวกล้อง 360 องศานะคะ จะ ตัวนี้จะมีด้านหน้านะคะ แล้วก็หูกระจกสองข้างเห็นไหมคะ ด้านหน้าจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ มีที่ฉีดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ซ้ายขวามีนะคะ หน้าหลังมีนะคะ คือรอบคันจากมุมสูง 360 องศานะคะ ด้านข้างตรงกระจกนะคะ จะมีตัว blind spot นั่นเองนะคะ Blind spot อยู่ตรงนี้นะคะ กระจกข้างทั้งสองฝั่งนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าสมมติว่ามีรถนะคะจากด้านหลังนะคะ เราจะมีการแจ้งเตือนนะคะ ไปที่ตรงกระจกนะคะนี่เห็นไหมคะ จะมีสัญญาณให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อนนะคะ ใช้มือเดียวเลย อันนี้คือหน้าตาของ Raptor V6 Twin Turbo นะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED แบบเต็มระบบนั่นเองนะคะเป็นไฟปีกผีเสื้อนะคะ ที่หลายๆ คนเขาติดตั้งตามสำหรับตัวสติกเกอร์นะคะ จะมีให้จากโรงงานเลยนะคะลูกค้าที่อยากใส่ก็ใส่ ถ้าลูกค้าไม่อยากใส่ก็ถอดออกนะคะ สำหรับกันชนท้ายนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุด ด้านหลัง 6 จุดท่อคู่ห่วงลากจูงมีให้นะคะ เดี๋ยวก้มลงไปดูด้านล่างนิดนึง ช่วงล่างนะคะ เป็นหวัดลิงก์แบบ 5 ลิงก์นะคะ น้องนึกถึงเอเวอเรสต์เข้าไว้เลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสาอากาศเราจะใส่ให้เป็นเสาอากาศแบบสั้นนะคะลายฝ้ามีนะคะ ขอบกระบะนะคะที่ใช้สำหรับ เปิดแล้วก็ใช้เขาเรียกอะไรนะใส่ roll bar นะคะ หรือว่า sport bar ชัดแจ๋วเลยนะคะ การตกแต่งหน้าตาประมาณนี้นะคะ ประตู smart keyless นะคะ จุดไหนที่พูดไม่หมดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ด้านล่างนะคะ ระบบความปลอดภัยลุงแจ้งไปหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นกล่องเรดาร์ในเรื่องของระบบช่วยเบรกด้านหน้าด้านท้ายมีมาครบหมดแล้วนะคะ ไฟหน้า Matrix LED เนาะที่ปรับลำแสงนะคะ ด้านบนนะคะ การตกแต่งนะคะจะมีจมูกนะคะ หรือว่า hood สองข้างสีดำมีเฉพาะ Raptor นะคะ รุ่นอื่นก็คือติดตั้งเพิ่มนะคะอ่ะโอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับออปชั่นล้นๆนะคะ ราคามิตรภาพนะคะ กับกระบะ high-end ของเรานะคะ มีที่ฟอร์ดที่เดียวนะคะ ไร้คู่แข่งไร้แบบคู่ต่อสู้แน่นอนนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ ต้องยกให้เป็นสุดยอดกระบะประเทศไทยเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ขับไปไหนใครก็ต้องหลบนะคะ ต้องยกให้เลยนะคะ มี4สีที่ลุงบอกไปนะคะ ขาวดำแล้วก็เทาแล้วก็ส้มนะคะ ใครอยากได้เจ็บจี๊ดๆเลยก็สีนี้เลยนะคะทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ 0611698999 นะคะ กับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 นะคะ ตามเงื่อนไขก็คือดาวน์ 25% นะคะ ผ่อน 48 งวดนะคะ สูงสุด 48 งวดเนาะ ใครอยากได้ก็ทักเข้ามานะคะสำหรับรถนะคะ มีพร้อมส่งมอบแล้วสำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในเดือนนะคะ ก็จะได้รับลูกค้าเก่าก่อนเลยนะคะ ลูกค้าเก่าฟอร์ดถือสำเนาเล่มมานะคะ รับทันทีนะคะ 30,000 บาทนะคะส่วนลดเพิ่มนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับโปรโมชั่นที่ให้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งต่อนะคะ ลูกค้าที่จองภายในเดือนกุมภานะคะ และก็รับรถภายในเดือนนะคะ รับทันทีเลยนะคะ ทองคำมูลค่า 1 บาทนะคะ มันราคาประมาณ 34,000เนาะประมาณนี้นะคะ ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมรุ่นไหนทักเข้ามาสอบถามได้เลย วันนี้ลุงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ